ก็เจ้า KTM Duke นะเนี่ย ยางรองโซ่ ยางรองโซ่เนี่ยเปื่อยหลุดไปหมดเลยนะรถสี่ปี ทีนี้เนี่ยยางรองโซ่มันต้องหาตัว ตัวเดิมมันมาใส่ เพราะว่ามันมีจุดยึดบนล่าง และตัวมันจะยาวมาก มีฐานรองโซ่ด้วย มันเปื่อยจนแบบหลุดเป็นชิ้นๆไปเลย นะมันจะมันจะลองจุดเนี้ย ก็ โทรไปถามศูนย์ก็ ก็บอกว่า ไม่มี ไม่ไม่บอกราคาบ้าง ของไม่มีบ้างต้องรอ สี่สิบห้า วันนะ ราคา แปดร้อย กว่าบาท ซึ่งยางชิ้นเดียวเนี่ย จุกนะครับ อันนี้ก็คือตัวเก่า เป็นยางที่มันเปื่อยหลุดออกมา เหลือแต่ตัวใหญ่เนี่ยที่ติดน็อตอยู่ เพิ่งรู้ตอนล้างรถอยู่ดีเข็นก็หลุดหลุดออกมาเลยร่วงลงมาเลย นะ อันเนี้ย แล้วก็ ผมต้องไปซื้อ ไปสั่งในเน็ต อ้าว ในศูนย์ไม่มี ในศูนย์บอกต้องรอ สี่สิบห้า วัน แปดร้อย กว่าบาท พอไปหาในเน็ต ในเน็ตขายกัน พันสอง ยางชิ้นเดียวเนี่ยขายกัน พันสอง แล้วก็ได้เลย สาม วัน คือ อันเนี้ยครับ เนี่ย คือมันจะครอบตรงหัวสวิงอาร์มไปหมดเลย แล้วก็ยึดน็อตสองตัว แล้วก็ยึดตัวกันโซ่อีกนะครับ เนี่ย แล้วก็ได้น็อตมา สี่ห้า ตัว พันสอง แค่เนี้ย พันสอง ที่ศูนย์ ที่ศูนย์ไม่มี บอกถ้า ถ้ามี มีก็สองอาทิตย์ ถ้ามีในประเทศ ถ้าไม่มีก็นู่นเลย เดือนกว่าสองเดือน ซึ่งก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คือถ้าเกิดว่าบริหารกันแบบเนี้ย ก็ ก็เป็นแบรนด์แบบนี้แหละครับ อันนี้ อันนี้เจ้าที่สามแล้วนะ เจ้าที่สามที่สี่แล้วนะ ที่เข้ามาบริหาร เค ที เอ็ม เนี่ย ผมว่าถ้าบริหารแบบนี้ไม่ work ศูนย์คุณเอาไปขายหลังร้านหรือเปล่า เออ อันนี้ผมไม่รู้ นะ แต่ว่าหาใน หาในตลาดข้างนอกได้ หาในศูนย์ไม่มี งงเลย งง ครับ